โอ้สวัสดีครับน้องๆ พี่ต้นมาอยู่ที่ Let's Go Big Hong Kong อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นฟลอร์ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ชั้นนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Lego City Lego Friend และก็ Lego Ninjago แต่ถ้าเกิดขึ้นอีกชั้นเนี่ย จะเป็น Marvel Harry Potter Star Wars มาพบกันได้ในช่อง The Tonhero ครับผม นี่ก็จะเป็นเลโก้ที่แบบเอ่อท่านผู้ชมคือไทยอ่ะแทบจะไม่มีแล้วนะ อันนี้จะเป็นเลโก้ต้นไม้ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ New Collection สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็น Lego Space ถ้าใครที่ติดตามช่องพี่ต้นจะเป็น Classic Space รุ่นยุคนั้นจะเป็นรุ่น Explorer ที่เป็นสีสีถ้าจำกันได้นะ เขียวส้ม นี่อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ แล้วก็อันบนก็จะเป็น Lego City Lego เมือง ใครสายเมืองเนี่ย ถ้ามาเที่ยวที่เนี่ยเปรม เพราะว่าเมืองเนี่ยแบบเต็มเลยนะ ดูแต่ละชุดครบ แล้วก็เลโก้ที่ตอนนี้เป็น rare ไปแล้วก็คือจะเป็นหอไอเฟล และพวกนี้ก็จะมาใหม่นี่นี่นี่เซตใหม่เลย อันนี้ออกเมื่อปีที่แล้วประมาณปลายปี เป็นเครื่องบินคองคอร์ด อันนี้ก็มาใหม่ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เจ๋ง นี่จะเป็นเลโก้นินจาโกไอเซตบนนะหายากละ เป็นแบบเขาเรียกว่า ultra rare แล้วเนี่ย ซูมได้เลย นั่นนะ นี่แล้วก็พวกนี้นะ อันนี้เป็นแบบ ultra rare ละ ราคาไม่แพงนะ ถ้าคำนวณเป็นเงินไทยก็ถือว่าถูกนะ แล้วก็พวกนี้ พวกนี้ที่กำลังแบบคนกำลังชอบเลย พวกเป็นเลโก้เทคนิคก็คือเป็นแบบพวกคล้ายๆกับพวกงานงานกลไก มันจะมีมอไซค์ บี เอ็ม แล้วก็ตอนนี้ออกยามาฮ่า แล้วก็จะมีเซตเนี้ยที่ออกมาใหม่ จะเป็นตัวนี้นี่ ไอ้นี่ก็หายากแล้ว มันจะต้องมันจะต้องมีมินิคูเปอร์อีกคันหนึ่งนะครับ อ่า นี่จริงๆพี่ต้นจะเอาคันพี่ต้นจะเอาจริงๆพี่ต้นซื้อคันนี้ด้วย แต่ยังไม่ได้ซื้อ แล้วก็ในโซนนี้จะเป็น Lego Mario กับ Sonic แล้วก็จะมี creator บางส่วน เราจะมี creator ตัวใหม่ที่ออกก็คือจะเป็นเนี่ยมังกร เพราะปีหน้าเป็นปี dragon dragon zodiac แล้วก็นี่เป็น creator แบบสามส่วนนะยีราฟสิงโต อันนี้ออกปีนี้เลยนะ สองพันยี่สิบสี่ จำได้ว่าไทยยังไม่ลงที่ Hong Kong ลงก่อนที่ต้นจำได้ แล้วก็เซตนี้ไทยก็หมดแล้ว แล้วก็เซตนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วเลยกำลังฮือฮากันมาก แล้วก็มีอันนี้มาใหม่นี่น่ารัก ไป เดี๋ยวเราไปชั้นบน ไปชั้นบน ชั้นบนนะ ชั้นบนนะพี่ต้นชอบมาก เพราะมันเป็น Marvel ดี ซี Harry Potter แล้วก็พวกงาน rare ที่พี่ต้นเจอนะ พวกงานที่เป็น Voltron เดี๋ยวขึ้นไปดู Let's go นี่ Floor two Marvel Batman Star Wars Harry Potter Movie ไปครับ ไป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 ดูบรรยากาศ Amazing มากเข้ามาท่านผู้ชม ดี เจ Ten Smith เห็นแล้วนะครับ ดี เจ Ten Smith อยากมาไหม Do you want to come at Hong Kong นี่มาเลยพี่ ดี เจ Ten Smith ผมชอบหน้าดูเลยเข้ามาตู้นี้ก็จะเป็นตู้ อันนี้เป็นตึก Daily Bugle ถ้าเป็นถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มี Sanctum ของ Doctor Strange แล้วก็นี่เป็น Daily Bugle ยุคเก่า นี่นี่ตู้นี้คือ Amazing อันนี้เป็น Hulkbuster ที่เมื่อปีที่แล้วเขาลดราคากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเซลล์แบบแบบ for ดอแบบ for ดาวเลยนี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่นะผู้ชม เขาเอามา modify จำได้ไหมที่พี่ต้นบอกว่า Lego Classic Space เนี่ยเขามาใส่เป็นหัวของ Guardian of the Galaxy และนี่เป็น minifigure รุ่นใหม่ นี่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 เดี๋ยวพี่ต้นหยิบนี้ให้ดู ท่านผู้ชมดูนี้ไว้ก่อนนะ นี่ นี่ มันต้องเล่นคู่กัน นี่ แล้วก็ความพิเศษ ความพิเศษก็คือ อีตัวเนี้ย มันมาเล่นต่อกับตัวนี้ได้ ก็คือไอ้ถอด ถอดตัวนี้ออก เนี่ย ถอดตรงหัวออกใช่ไหม แล้วก็เอาตัวนี้ไปโผล่ มันก็จะกลายเป็นนี้เด้งขึ้นมา เนี่ย และนี่คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าคิดเป็นเงินห้อง คิดเป็นเงินสิงคโปร์ก็คือหารหก แล้วก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพัน กว่า ถือว่าถูกนะ ถือว่าถูก อ๋อ อันนี้ อันนี้ MOC นี่ อันนี้เป็นชุด Buildable Buildable ของ Darth Vader แล้วก็ Buildable ของ Kylo Ren แล้วก็อันนี้พี่ต้นคิดว่าเขาน่าจะ MOC ผ้าคลุมแล้วก็ MOC ตัว body ใหม่ เพราะว่า body นี่คือแน่นแล้วก็ดูผ้าคลุมสวย นี่อันนี้เป็น Millennium Falcon อันนี้ยุคไหนเนี่ย อ่า น่าจะเป็นยุคเก่า หรือยุคล่าสุดไม่รู้นะ พี่ต้นจำไม่ได้ ใครจำได้บอกพี่ต้นหน่อย แล้วก็จะมีกันดั้ม อย่างสวย แล้วก็อันนี้ที่พี่ต้นบอก มันจะไล่ตามยุคเลยไหม อันนี้เป็นยุคเก่า แล้วก็ไล่ตามมาแล้วเนี่ยล่าสุด ปีที่แล้ว แล้วก็จะมีนี่โวตรอน อันนี้คือเป็น rare item ไปแล้ว แต่มีขาย มีขายตรงนู้น นี่ นี่ อันนี้เพิ่งดูคลิป ดี เจ เดนสมิธไป สี่วันจำได้ว่าแกประกอบ อ่าเดี๋ยวเราพามาดูเลโก้แรอยู่ตรงนี้ครับ แรครับ นี่ครับ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่เกี่ยวกับ movie ทั้งหมด มีแบทแมนที่เป็นเครื่องบินนะครับ แล้วก็ข้างล่างที่เมื่อกี้พี่ต้นบอก ปราสาทเพิ่งออกเมื่อวาน เอ้ยเมื่อเมื่อปีก่อน แล้วก็เนี้ย Ghostbuster มีที่นี่มีขาย นี่ นี่ครับ ที่บอกว่าแรแล้วคือนี้ มีขาย และก็ถูกด้วยหมื่นบาทหมื่นบาทท่านผู้ชม แล้วก็ตู้นี้ เนี่ยครับ ตู้นี้ก็ถูกนะ ถ้าในมุมพี่ต้นถือว่าถูกนะ แล้วก็คอลเลกชันก็ไม่ไม่ไม่แพง แล้วก็เนี่ย Flintstone ก็คือตอนนี้หายาก ไอ้นี่ก็ก็ถือว่าถูก แล้วก็ด้านล่างเนี่ย Mixel ถือว่าแทบจะหาไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครอยากได้มาซื้อที่นี่เลย พี่ต้นเพิ่งได้ไปสามตัว เดี๋ยวจะโชว์อีกทีนึงนี่ แล้วก็มีโซนนี่ นี่แหละ I love I love this zone พี่ต้นเพิ่งซื้อไปครับ คอลเลกชันใหม่สามตัวสามตัวสามตัวเป็นสามเขา เป็นรถไฟแล้วก็เป็นน้องเห็ดนะครับ จริงๆเนี่ยเขายังไม่ได้วางขายใน shelf เนี่ย เดี๋ยวเขาจะลงคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งออกนะครับ ถ้าเกิดใครมาซื้อก็ติดต่อได้นะครับ บอกเขาได้เลยเอารูปให้เขาดูนะครับ แล้วก็ นี่ที่พี่ต้นจะให้ดูคืออันนี้เลย ชอบมาก อันนี้เรียกว่า Ultra Rare นะครับประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ ใครที่ชอบใครที่รักเลโก้ และใครที่อยากจะมานี่ Let's Go Brick อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ นาธานโรดนะครับ หรือติดต่อสอบถามนี่ได้ก่อนเลยนี่ Facebook นะครับ หรือว่า เว็บเว็บของเขานะครับ
อยู่สถานี Jordan
อยู่สถานี Jordan ก็คือขึ้นจากสถานี Jordan มา ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้พี่เบสเลี้ยวซ้าย แล้วก็
ออกช่องดีดีด็อก
อ่าออกช่องดีด็อกแล้วก็ข้ามถนนมานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายทีจะมีป้ายใหญ่ๆเลยเป็นตึกสามชั้นนะครับ ไปครับสำหรับวันนี้Thetonheroต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่เบสที่ถ่ายให้นะครับ แล้วก็ร้านดีๆแบบนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายทีคือร้านตึกอินทอยที่เป็นของเล่นทั้งหมดตอนประมาณสี่โมงไปละบ๊ายบาย ฟินใช่ไหมล่ะ มาลองรับชมภาพบรรยากาศกัน